ขนมปังหลุดออกมาแล้วจ้ะ ใครก็ได้ช่วยแบกของให้ฉันทีฉันแบกหนักมากเลย เอาแบกผลไม้ก็ได้ นั่นไงเต่าอีกตัว พี่มีเต่าอีกตัวด้วย แล้วนั่นอ่ะมาให้เต่านะ อาหารปลาอาหารเต่านะจะให้เต่า อันนี้ก็จับตั้ง3ตัว ใหญ่เลยเยอะๆเลย
อุ้ย
มาให้ขนมปัง
เอา
ไม่กิน
วายไม่สนใจ
วัว
น้องไม่สนใจ
วายไม่สนใจเธอเลยไม่สนใจเธอเลย
มันจะกินอาหาร
มันมองไม่เห็น
ป้าเต่ากินอาหารปลาไหม
กินครับ
กินดิ เอ้ามีอาปาก
มัน มีความดัน
เดี๋ยวมันกระโดดขึ้นมางับนิ้วหลุดเลย
มันน่าจะไม่กินนะ
ไหนอร่อยไหม ขอชิมบ้างได้ปะ
ไม่ให้กินเนื้อ เนื้อมันมีชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวจบ
อร่อยดีนะอร่อยดีนะ อร่อยเลยล่ะ